เกษตรพัฒนามีเบอร์โทรให้พร้อมพี่น้องถ้าว่าท่านใดสนใจอยู่เขตเมืองทุรคมเด้อแขวงเวียงจันทน์ เดี๋ยวให้เปิ้นปั่นแล้วก็แล้วเขาจะถามราคาของเปิ้นพี่น้องสำหรับปี นาปีปีสองพันยี่สิบห้านี่เนาะว่าเพิ่นจะ คิดไรในราคาใดจะคือซ้ำปีที่ผ่านมานี่บ่ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย คลิปวิดีโอนี้เปลี่ยนบรรยากาศ มาเวียกให้งานนา ลงคลิปสลับกัน เกี่ยวเขาดอพี่น้อง กำลังจะซ้ำเหลืออยู่ไฮ่หนึ่ง ให้เด็กน้อยลูกหลานมาช่วยมื้อนี้ ยังเหลืออยู่ไฮ่เดียว อยู่ในพื้นที่ของเขตเมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์พี่น้องนาส่วนนี้เนาะ จะใกล้ๆกับป่านอไล เออมานาก็สามารถขึ้นหานอแกงได้ มันเป็นข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย ได้มาอู้แหละมาแต่ ฝั่งไทยแหละแถวอีสาน มาแต่อำเภอนางรองประคำ พี่น้องให้มา ข้าวเจ้ามะลิดอเพิ่นว่าซั่นเด้ ปรากฏว่าเอามาใส่แล้วดอแท้ดอว่าอีหลี ยังบ่ทันได้ออกพรรษาเลยเกี่ยวแล้วพี่น้อง เออห่วงก็ใหญ่ทั้งยาวงามดีอยู่ดอก แต่ว่าศัตรูมันหลาย เออทั้งนกทั้ง เอ่อแมงแคงว่ามันอยู่ใกล้ป่าแด่เด้ จะมีตัวแมงแคงก็เฮ็ดให้เสียหายไปเกือบเป็นเครื่องพุ่นแล้วว่า อันนี้มันเหลือนกเหลือหนู แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายคลิปพี่น้อง มื้อนี้แผนการเกี่ยวแล้วก็หอบตอนแลงแล้วแม่นหอบขึ้น อันใส่รถปั่นเลยเนาะใส่รถตีเข่าเลย เอาเมื่อเลยเพราะว่าพื้นที่จุดนี้มันเป็นก้อนนี้อยู่ประมาณไร่ปลาย ไร่ปลายน้อยหนึ่งก็จะเจ็บเลยเพราะว่า มือต่อมานี่มืออื่นนี่พายุบัวลอยเข้า เต็มๆเลยว่าซั่นเด้ก็เลยเร่งรีบมื้อนี้ให้มันแล้ว เดี๋ยวชมบรรยากาศตอน กู้เอ่อหอบ ขึ้นใส่กองแล้วก็เกียมเอา รถมาปั่น เดี๋ยวติดตามเบิ่งช่วงท้ายอีกทีนึงพี่น้องรถปั่นนี่บ่แน่ใจว่าจะได้รถรุ่นใด เพราะว่ามีเพื่อนบ้านเนาะอันผู้หน้าอยู่ติดกันนี่เพิ่นติดต่อรถ นวดมาให้ รถปั่นมาให้แต่ว่าบ่แน่ใจว่าจะเป็นรถรุ่นใด เดี๋ยวเราติดตามเบิ่งช่วงท้ายคลิปอีกทีนึง เพราะว่า รถอยู่พื้นที่นี่เพิ่นก็มีหลายรุ่น แต่บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะแนะนำรุ่นใดมาให้เฮา ทีมงานเฮาก็มานำกันอยู่ ห้าหกคน สำหรับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์แต่จักหน่อยมาซอยลูกหลาน ห่วงมันก็งามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ทั้งยาวทั้งใหญ่อยู่ดอกเสียแต่ว่ามันหักหมดอันเว้าคือว่าแหละนกนะ สังเกตเห็นจะมีรีบๆไปแด่ เออมีแมงแคงศัตรูมันหลาย ถือว่างามอยู่เขาถือว่าให้มานี่ เออท้ายเดือน กันยาปีสองพันยี่สิบห้า ว่าจะเป็นรถรุ่นใดมาปั่นให้เฮาในมื้อนี้ แล้วก็จะเป็นในราคาเท่าใดเนาะ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ช่วงฤดูนาปีเนาะ ລາຄາຄ່າປັ່ນເພິ່ນຈະໄລ່ ເປົາໜຶ່ງເທົ່າໃດ ເປົາໜຶ່ງຈັກກີບ ແລ້ວກະຄັນບໍ່ເອົາເງິນກໍເປັນ ຈຳນວນເຂົ້າເນາະ ຈັກເປົາຖອກໜຶ່ງຊີ້ນະ ຄືຜ່ານມາແຕ່ລະປີຜ່ານມາກໍຊາວເປົາເພິ່ນຈະຖອກເປົາໜຶ່ງ ແຕ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ເປັນງານແລກ ກໍເລີຍບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຈະຄ່າປັ່ນຈະຢູ່ໃນລາຄາເກົ່າບໍ່ ດຽວເຮົາຕິດຕາມຊ່ວງທ້າຍກັນອີກທີໜຶ່ງ. ອັນນີ້ເປັນຂັ້ນຕອນການມັດ ເອີ ຈະມີຝ້າຍຫອບ <laughs> ຝ້າຍຫອບ ຫອບໃສ່ຄັນນາ ມາກອງໄວ້ລັກສະນະນີ້ ເອີ ຜູ້ໄລ່ມັດກໍໄລ່ມັດໄປຕາມຫຼັງ ໃຄແຕ່ວ່ານາໄຮ່ນ້ອຍເນາະ ເອີ ຕະກ້າໄຮ່ນ້ອຍຢູ່ ມີແຕ່ຫອບໃສ່ຄັນນາໄວ້. ເບິ່ງເຕັກນິກການມັດ ຕີນຢຽບເລີຍວະ ປັດຕິໂທ ເອີ ເອົາ ມັດເບິ່ງດູ ຫອບຈວດ ໄມ້ຕອກ ເອົາໄມ້ຕອກຈຸ່ມນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ປຶບ ດຶງເຂົ້າມາ ຕີນຢຽບຈວດ ກ່ຽວ ໂອ້ ລອຍຫຼາຍ. ຕໍ່ໄປກໍເປັນລາຍການຂົນບາດນີ້ ຂົນມາກອງ ເຮັດກອງນ້ອຍໆກໍໄດ້ດອກ <laughs> ໜ້າໄລ່ປາຍ ເອົາ ທັງແບກທັງຫິ້ວເລີยวะ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເປົາເນາະ ເອົາ ໂຍນເລີຍ ໂຍນໃສ່ກາງເລີຍ ເອີ ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດຫັ້ນ <laughs> ໂອ້ຍ ປານນັ້ນອຸ້ມຊ້າງເທົ່າລະບັດນີ້ ເອົາເລ່ນແບບຫາມຊອງເລີຍ. ມັນພໍກະເທີນເຮົາຊິໃສ່ໄມ້ຫາບເນາະ ມັນວ່າໄກກໍບໍ່ໄກ ວ່າໃກ້ກໍບໍ່ໃກ້ ເພິ່ນເລີຍໄດ້ໃສ່ເປົາຫອບເອົາແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີຍ เรียกว่าพอกระเทินสิหาบ ເອົາແບບຫາມເອົາແດ່ ແບກໃສ່ເປົາແບກແດ່ນະ. ປຶບ ມັນເປັນໝາກດີຢູ່ເດ້ ບ່ອນໃດທີ່ວ່ານົກມັນບໍ່ມາກິນນີ້ກໍໜັກເລີຍແຫຼະ ແຕ່ລະກຳແຕ່ລະມັດນີ້ໜັກໜ່ວງເລີຍແຫຼະ. ມາ ເອົາວິທີແບບງ່າຍໆນີ້ເລີຍແຫຼະ. ໄດ້ຈັກມັດລະຫັ້ນນະ ສອງຄົນນີ້ <laughs> ໄດ້ສິບເອັດມັດ ສິບເອັດມັດກັບປັນຜູ້ລະຫ້າມັດເຄິ່ງ <laughs> ຫານສອງເດ້ ມີສອงคน ນີ້ ອັນນີ້ໄດ້ເທົ່າໃດ ໄດ້ສີ່ມັດ <laughs> ຜູ້ໜຶ່ງໄດ້ສີ່ມັດ ເຮັດໄປເຮັດມາ ໃຄແຕ່ມັນບໍ່ຫຼາຍ ຈັກໜ້ອຍກໍແລ້ວ. ເອີ
ບໍ່ໄດ້ນະ ບໍ່ມີກະປິ
ໃສ່ອີຫຍັງໄປແດ່ລະຫັ້ນນະ?
ຮະ
ເອົາ ໃຫ້ ໃຫ້ຜູ້ບ່າວຕຳບັກຫຸ່ງໃຫ້ກິນມື້ນີ້ ໃສ່ໝາກເຜັດ ກະທຽມ ອືມ ຕາມດ້ວຍແປ້ງນົວ ຫຶ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ. ຫ່ວຍ ແມ່ນບໍ່ເນາະບັດນີ້ ໃສ່ຫຼາຍໆເດ້ ຈັກໜ່ອຍຂົນໜ້າແຂ້ງຫຼົ່ນໝົດເດ້.
ต่อไปมันยังน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
ใส่ลงไป
สบายดี
ตำ โอ้สั่นสะเทือนฝาหม้อออกนี่ดู <laughs> ดิ้นแดบๆเลยฝาหม้อให้นะ ว่านะมันดิ้นแดบๆๆเลยนะโอ้หมดเรื่องเครื่องคาง เอาเสร็จสังกะสีเลยบัดนี้แล้วเนาะ เอาจนทุ่งสะเทือนเลยตัวนี้นะ <laughs> เอ้ยคักหลาย เด้บักฮุงกับเกียมแล้วแผนกยำกับยำ อันนั้นแผนกปิ้งหมูเออแผนกปิ้งหมูก็ปิ้งไป ทางนี้ก็เกียมสิตำเอาหยังบัดนี้นะ บักนาวเออบักนาวเกียมลง ปาดเออปาดแบบใส่ขอบคกเลย ปาดอยู่ปากคกเลยบีบจักหน่วย ยังบ่ทันฮู้อีกเครื่องหน่วยไปก่อนเอาหน่วยหนึงก่อน เออเอาอีกเพียงหนึงพอ ปลาแดกสูตรใดหั่นปลาแดกกาหยังเบิ่งดู ปลาแดกอันอนามัยแม่นบ่
แม่บุญล้ำ
เออปลาแดกตลาดเออปลาแดก ปลาแดกตลาดแม่บุญล้ำ
โอ้ปลาแดกบัก
อืม เอาสูตรใด
ควายเอาของใส่ควาย
หอมปี
หอมเป
ไม่เจ้าหอมเลย
นอเด้บัดนี้นอบ่ใส่ติ
เบิดนะใส่
เออติดตามด้วยนอว่าเพียงน้อยโพดบ่นอก็ได้
โอ้
นอเอ่อนอไร
หัว
นอไรต้ม ใส่ลงไป มันเพิ่นว่าตำปลาว่าซั่นเด้ทั้งๆที่อยู่นาคือว่าว่าตำนาบ่คือว่าตำปลา
เอาน้ำไก่ป่า
เฮาเฮาอยู่นาก็บ่ว่าปลาก็มีอยู่แม่นบ่ปลานอไรหั่นล่ะวะ ทั้งนาทั้งปลา ตำปลาเพิ่นว่าเด้เอามีหยังแหน่ใส่ลงไปให้หมดครบ
โมเดิร์นบ่มีปอง
โอ้ยใส่หลายปานนั้นน่ะมันสิเต็มครกแล้วตัวนี้ บักฮุงอีก พอแล้วติบ่
เอา
<laughs> เอ้ยสูตรใดเนาะบัดนี้เนาะเอาเบิ่งเด้อจักกี่แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกัน บักฮุงตามลงไป ยอมมาเลยแม่ถาดนั่นน่ะ ยอให้เห็นถาดได้แม่ ลายซำใดบักฮุงเออเอา เออ เอ้ยเกียมบาดนี้ ยั่วยั่วยั่วบาดนี้
อันเม็ดตู้เนี่ย
ไปยั่วไปเรื่อย
ก็บอก
ๆพอดีเต็มเออบ่ล้นพอดีตำง่ายปิ้งง่าย เป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยเอาซิมซิมบาดนี้
มาเลย
เอาเรียบร้อย ลงใส่ถาด จวดโอ้คะแมนมีอันต้มหอยเนาะ เอาข้าวปุ้นปาดลง ผักใส่เออผักสลัด
คนน้ำแรงเนาะ
โอ้สุดยอดเลยแซ่บๆพี่น้องตอนเที่ยง เที่ยงนากับพ่อเที่ยงพี่น้องเอ้ยโดนๆมาทีนึงปวกกินไปเกือบหมดดอก <laughs> เที่ยงก็ได้เออเป็นฮูโซโวมีแต่ปวกปวกกัดแล้ว เออ มามามาขยับเข้ามาขยับเข้ามา ได้สำนี้แหละพี่น้องเอ้ยกองเขาก็ได้ <laughs> พอเหาะเดียวพอดีก็ให้เพิ่นเอาควายมากินหญ้าเลยหญ้าบักงามๆพูดได้ยินเสียงมาแล้วรถเพิ่นติดต่อมาให้ผู้นี้แหละติดต่อมาให้นะผู้จูงควายอยู่นี่นะเบิ่งดูจะเป็นรถรุ่นใดกำลังแล่นมาโอ้เป็นรถหกหกพี่น้องเอ้ยรถจากกรมกองเด้นี่ลักษณะนี้รถหกหกผู้ใดมานี่นะปาติโทคันบักใหญ่พี่น้องเอ้ยอายาเดี๋ยวมาเบิ่งโอ้รถปั่นเข้ากับกองเขานี่บ่สมกันจักหน่อยเนาะ <laughs> คือไปกันไกลแท้ละ <laughs> เอาเบิ่งสายไฟเด้อหันผิดบ่เออเอาช่วงหัวปีเอาเดี๋ยวติดตามเพิ่นกำลังมามีสายไฟอยู่เด้เทิงๆหั่นเนาะโอ้แต่ว่าก็บ่ได้ยาวพอปานใดเด้อล่ะ <laughs>
คืออันรถที่เจ้ามาหั่นเด้
เออคิดว่าน่าจะห้าฟุตนี่มั้งเนาะจากรุ่นนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนเฮาเบิ่งไกลๆพี่น้องคิดว่าน่าจะเป็นเกษตรพัฒนา
ฟาดก็เป็นห้วยแล้ว
จะเป็นรุ่นใด
ที่ห้วยหรือเปลี่ยนกันนะ
ถอยถอยเพิ่นจะตั้งลำประตูจะแคบเพิดว่าซั่น <laughs> แคบเกินไปถอยเข้าบ่วิดก็เลยว่าเพิ่นจะตั้งลำเอาหน้าเข้ามาชึบโอ้ยพอดีแท้พอดีว่ากับเสา <laughs> ถอยถอยโอ้มันเลี้ยวได้หน่อยพี่น้องทนสิตั้งลำได้เอาควายก็มาหุ่มเบิ่งบาทนี่ <laughs> เออเห็นรถปั่นเข้ามาพากันหุ่มมาเบิ่งบางนึงที่ไปอยู่ในป่าพุ่นเด้วันนี้เห็นรถได้ยินเสียงรถแล่นออกมาเบิ่งรถโอ้ควายก็ยังอยากเบิ่งรถปั่นเข้าเอาโยกไปโยกมาหลายเทื่อโอ้เพิ่นแต่งไฟพี่น้องสุดยอดเลยไฟเพิ่นอ่าสว่างไสวในเวลากลางคืนก็สะดวกนำไร่นำนาเนาะรถเพิ่นเรียบร้อยได้จุดนี้โอ้ควายควาย <laughs> เออรุ่นใดตู้ปั่นของเอ่อเกษตรพัฒนาเออเกษตรพัฒนามีเบอร์โทรให้พร้อมพี่น้องถ้าว่าท่านใดสนใจอยู่เขตเมืองตุลคมเด้อแขวงเวียงจันทน์
ก็ว่าแล้วว่ากับเด็กน้อยนี่ว่า
โอ้จักเรายังใหม่อยู่เด้จักใหม่กับรถหกหกรุ่นนี้สะเทือนน้ำสะเทือนบกสามารถลุยน้ำลุยตมได้เออผู้ใดกองเขาอยู่ฝากห้วยฝากห้องนี่สามารถลุยได้สำหรับรถรุ่นนี้เนาะอ่าเดี๋ยวจะหน่อยเขาจะเบิ่งลีลาการปั่นของเพิ่นว่าจะนิ่มบ่สำหรับจอกนั่นนี่เชิบโอ้ฟังเสียงนิ่มเลยอ่าเดี๋ยวเราจะเบิ่งกะมานำรถเพิ่นกะป้อนเข้าผู้หนึงเนาะคุมท้ายหนึ่งสำหรับโซเฟอร์มานำรถสามคนกับโซเฟอร์เพิ่น ถือว่าจักเรานี่นิ่มขนาดพี่น้องบ่ได้ยินเสียงสดบ่ได้ยินเสียงเสพเลย เอ่อป้อนแบบได้ต่อเนื่องเลย จากรุ่นนี้ห้าฟุตพี่น้องเลยของเกษตรพัฒนา กองเขากันน้อยนึงยังดอกเพราะว่าเป็นช่วงเขาหัวปี ช่วงนี้งานบ้างช่วงแรกๆนี่เนาะ เป็นเขาเอ่อมะลิดอพี่น้องเขาเจ้า สลับโซเฟอร์รถการถเพิ่นจะติดจักไว้เลยเนาะ ตั้งระดับคันเร่งไว้แล้วก็มาคุมท้ายหยิบเป่าผู้หนึ่ง คุมท้ายผู้หนึ่งคุมท้ายสองคน เดี๋ยวให้เพิ่นปั่นแล้วก่อนแล้วเขาจะถามราคาของเพิ่นพี่น้องสำหรับปี นาปีปีสองพันยี่สิบห้านี่เนาะว่าเพิ่นจะ คิดไล่ในราคาใดจะคือซ้ำปีที่ผ่านมานี่บ่ ซ้ำปีผ่านมานี่แม่นซาวเป๋าจะถอกเป๋านึงเนาะแต่ปีนี้บ่แน่ใจ เพราะว่าอิงตามราคาของน้ำมันว่าซั่นเด้ น้ำมันรถก็ยังบ่คงที่แต่ละปีแต่ละเดือน เดี๋ยวรอจังหวะแล้วล่ะเขาจังจะถามเพิ่นอีกทีนึงเดี๋ยวเราจะเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ย ว่าปีนี้เพิ่นไล่เท่าใด ได้สี่กระสอบผ่านไป แต่ว่าเขาใกล้สิหมดกองแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เออหน้าไล่ไปหน้าหนึ่งไร่กับหนึ่งงานประมาณนี้แหละไล่ไปน้อยหนึ่ง เบิ่งอีกก่อนว่า สำเร็จแล้วจะได้จักกระสอบ ลักษณะการหยิบเป่าของเพิ่นพี่น้องจะเป็นลักษณะนี้เนาะเอาง่ายๆเลย ชึบชึบชึบ ดึงปั๊บ เอ่อดึงสองส่วนแล้วแล้วก็มัดกันตัวบัดนี้ เอ่อหลังจากนั้นเพิ่นก็จะมัดกันแบบนี้เนาะเพิ่นจะมัดแบบนี้ เรียบร้อย <laughs> โอ้สูงขนาดพี่น้องเอ้ย คักอยู่มันสูงแต่ว่าเสียแต่เวลาเฮาโยนเข่ามันต้องโยนขึ้นสูง <laughs> จนท่วมหัวลิบเลย เออระวังรถกับอันคนนี่เบิ่งไหม โอ้ จะลำบากแต่เวลาโยนพี่น้องแต่ว่าคันเวลาเข่าออกมาทั้งท้ายนี่ไหลดีอยู่เลย สังเกตเห็นบางเข่าเพิ่นไหลดี อ้าวตอนนี้เป็นการอนามัยผ้า มันจะเอาเฟืองมาไล่เนาะเอาเฟืองมาไล่ให้ บางเทื่อมันมีเศษเข่าตกข้างอยู่ภายในจักรหั่นเนาะ เรียบร้อยได้เท่าไหร่ หนึ่งสองสามหก เอ่อได้หกกระสอบ โอ้รุ่นนี้เพิ่นใส่แบบสับโป้งเดี๋ยวเขาจะเบิ่งกับพี่น้อง นี่เด้ ก็จะเป็นแบบสับโป้ง อ่าระหว่างโป้งแล่นกับโป้งหาตู้ปั่นเนาะแยกกันเลย รุ่นนี้นี่สบาย รุ่นแบบสับเผาเลยนะเผาแล่นกับเผาตู้ปั่นแยกกัน บางรุ่นเพิ่นจะใส่แบบหันน็อตเอาเนาะเปลี่ยนเผาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอาลองมึงดูหนึ่งสองสาม
เก็บมาเลยเด้อ
เป่าที่เกียรนี่เต็มบ่ถอกใส่มึงดู
เก็บมาเลย
จวดโอ้พอดี
เกือบได้ให้ละเป่าเนาะ
เต็มแบบ เต็มรวมๆ
มาอยู่
<laughs> เออ สรุปแล้วได้เจ็ด
บ่
เนาะได้เจ็ดกระสอบพี่น้องเออ
บ่ใส่แล้ว
บ่ใช่แล้ว
ได้เจ็ดกระสอบ
แนวนี้นะ
มันเป็นไวโพด
เออ
สู้นกบ่ไหว
ฝุ่นเว้ย
เออ
บ่ไหวละ
แป๊บเดียวใช้เวลาประมาณสิบนาทีนี่มั้ง <laughs> เข้าน้อยเดียว มันก็เลี้ยวยากพี่น้องอหยังดอกเพิ่นเว้าคออ่อนคอแอนนี่แหละ ส่วนจิไปได้โยกซ้ายโยกขวาโยกหันแล้ว มันเลี้ยวได้หน่อย สรุปแล้วก็ เอ่อซาวเนาะซาวเป่าต่อเป่าหนึ่งราคาเก่า แต่ว่าอันนี้เฮาตั้งปันให้เพิ่นกินนำอาศัยเที่ยวหน้า กันว่าเป็น ราคาของเงินกับเพิ่นว่ากระสอบหนึ่งจะ สามสิบห้าพัน ว่าซั่นเด้ สามสิบห้าพัน สามสิบห้าพัน ก็อยู่ประมาณ เอ่อประมาณห้าสิบบาทต่อหนึ่งกระสอบเนาะสำหรับตะวากไล่เป็นเอาเงิน จะไล่เป็นกระสอบพันนะ ก็อยู่ประมาณนี้ เชิบโอ้วิดพอดีเป๊ะเลยเนาะกับหัว เอาก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับ อ่าอยากให้งานนา ลงสลับกลับเปลี่ยนกันไปหลายบรรยากาศ คลิปวิดีโอนี้เราก็จบส่ำนี้พี่น้องเอาบรรยากาศนำให้นำนำให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมไปนำกัน เออเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี